สุธิดาอุอิ
ท็อกซี่อัลฟาเลส ยาวยาวยาว
อะไรวะ
แซวเก่ง
เหมือนสวยกันนายเวน ใช่เขา
ชาโดชาโดออนอยู่บนเลย
โอ้ยมันกดกับคนอื่นอยู่
อุ้ยมันปฏิเสธฉันมันบอกว่าไว้คราวหน้านะ
ปล่อย ปล่อยมัน
อันนี้ใครผู้ชายเหรอ
ตอนเพลง
น้องเทปมาแล้วเนี่ย
ไม่เล่นหรอกนางกดแรง
กูขำแก๊งยิ้ม
แก๊งยิ้มเหรอ
แก๊งยิ้ม
เล่นปะ
กูชอบ
นี่ไงพี่แนท
ว่ะ
ชวนพี่แนทดีหมวย
เปลี่ยน
นี่ไง
มั่งดี
เตะเตะเทปออกเร็ว
เออได้ได้เตะ
สาวอะไรอะ
ปัก
สาวไม่โสดเล่น
กูชอบแก๊งยิ้มว่ะ
เอาแวนมาท็อกซี่เอาแวน
น้องไม่อยากแพรรี่
เอาแล้วมึง
มาดิครับ อ้าว
ไปล่างอะ
อะไร ได้หมดแล้วนะสดชื่นนะครับ
เอา
เอามาโจะชัดๆเลย คนเนี้ย
เตี้ย เขาแค่
เล่นมาเป็น แบกเลยนะ
เอามาหลอดต้องแบกดิ
เอา เดินไปแจกก่อนเลย
เราจะเจอใคร แพนด้า
เปิดบัตรก่อนเลยใช่
เดี๋ยว
เฟิร์สวัน
ยัง
ไม่ใช่เฟิร์สบัตรนะต้องเป็นเฟิร์สวัน
เฮ้ยศัตรูเลนเรามันไปไหนอ๋อมันเป็นซานตัวสู
ประตูหายไป
ศัตรูสู
ว่ามันไปเอาเลสปะเนี่ย
โอ้มันไปเอาเลสปะเนี่ยข้างล่างใครวะ
ชัว
ฉันเอง
ชัว
ไม่มี
เอาแล้วข้างบนก็หายอะนะมันไม่
ไม่มี ไม่มีเหมือนเลสกลัวไม่มีแล้ว
ไม่ถึงไม่ <laughs> ยังอยู่
ซาเน็ตเองโดนขโมยนกแน่ นี่ใครได้วะเราได้
เออ เด็กมันเอาอ่ะ
เฮ้ยซานิจะตายแล้วขออีกทีนึง
มันจบไหนวะระวังเด้อ
โอ้ชิตโอ้ชิต
เอ้า
โอ้ตีเข้าละ
มันไปแล้วนะรอเลี้ยวอ่ะ
ฆ่ามันเลยอย่าไปกลัวมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยป้อมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โห
ไอ้นี่
ก็ตีป้อมไปเลย
แพนด้าไม่กล้ามาว่ะ
เออแน่จริงก็มาดิ
ป้อมแตกนะ
เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมัน
เฮ้ยเฮ้ย
เราไม่
รอเลี้ยวไปแล้วนะ
เฮ้ยเราเรียกมา ว่าตายหมดเนี่ย
ตอนนี้เอาไอ้ห้านะก็
ฆ่ามัน
ไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่น
อุ้ยอย่าดีกูดิ โอ้โห
มีฮิวมีฮิวมีฮิว
ตายแล้วไหม พี่นัทไม่กลับเลยใช่ไหมเนี่ยกลางเนี่ย ไปไม่กลับเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเอาเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นดีเผลอเราตายแล้ว
โหหมวย
ได้อย่าแบกดิ
โห
มาจ้
ใครมา
แพนด้าอีกนิดเดียวตายอยู่ในป้อม
า
มาดิ
เอ้ย รอยเลี้ยวดิ
เร็วเร็ว
อีกนิด
เอา
วู้
นึง
วู้โอ๊ย
มาทำอะไรที่นี่
แป๊บนึง
ซานิสกลับบ้านเถอะปะเรื่องเรา
ข้างบนเห็นแววแล้ว
ชนะใช่ไหมใช่ไหม
แพ้
เอาเราดูพูดอะนะ แพ้เหรอปอยอุ้ย
นั่นไงนั่นไง
เอ้ยเอ้ยแพนด้าไป ทันปะน่ะ
ก็มาดิครับ
โอ้แต่ละตัว
บ้านแตกแล้ว
เออสวยหมวย
หมวยโคตรโหดอะโคตรโหดโคตรอันตราย
ทีมนี้เขาไม่เอามังกรกันเลยวะเนี่ย
ทำแตกแล้วหนี
มันอยู่ในเนี้ย
ซานิสนี่สปีดมา
มาดีเว้ย
อุ้ยอุ้ยมันอยู่ในเนี้ยอย่าไปเล่นกับมันเลยเจ็บ
แพนด้าไปกลางแพนด้าไปกลางมาไปกลางด้วย
ซานิสไปแล้วนะ
วู้ฮู้กูตายปะเนี่ย
ตายด้วยโอ้โหแพนด้ามา หมวยสู้
โอ้1-10กูไงสกอร์ว่า1-10
มีคนหิว
เขามาขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห
ระวังมาหลอด
โอ้โห
ซานิสมันเห็นแถวพุ่มเนี่ย เนี่ยจริงด้วยมันเอาไอ้เนี่ยอยู่อะเอาเออยู่
ฆ่ามันหมวย วิ่งมาวิ่งมา ฆ่ามัน กระดาวจ้า
มาแล้วครับปุ้ง
ท็อประวังนะเผื่อมันขึ้นข้างบนน่ะ
มาแล้วครับ
เนี่ยโซโล่ก็
มาแล้วครับ
เอาว่า
มา
ทำไมกันวะ
ไม่มีใครมาเลยวันไปทำอะไรกันวันน่ะ
น่าดิ
นั่นแหละดิ
เอ้า
เอ้า
เฮ้ยข้างบน
อยู่บนหมดเลยอยู่
ซ้อนซ้อนซ้อนเร็วเร็วเร็วนะ
บนหมดเลย ก็มาดิครับ มาดิครับ
นะ
ให้หมดนะให้หมดนะ ให้หมดเลย
โอ้โหเน็ต
ให้หมดเลย สวยสวยสวย
ทีมเรามัน
อุ้ยมัน
ช่วยช่วยช่วย
ทำไมมันแรงจังวะ
อุ้ยเจ็บอ่ะ
ว้าว
ฟาก
ไปหมดเ
มา
มันน่าจะขึ้นบนนั้นอะระวังเด้อ
ลย
ไปแล้วครับ
ตายแพนด้า
แพนด้าจะตายแล้ว
ก็มาดิ
เอ้ยเอาวะเอาวะ
เอา หนี
ไปแล้วครับ เฮ้ยอ่ะอุ้ยมาปาด
เฮ้ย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 
ปาดหน่อย
หมวยแล้วเตะมัน
ไว้เอามัน
สองไส้ปั่นป่วนเลยวะ
ยังอีกยังอีกกลับกลับ
มาแล้วครับ
โอ้โหตรงกลาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เอาจริงป่ะ
<laughs> ไม่หมวยไปไวจังอะ
เราฟิกเกอร์แทนที่จะฟิกเกอร์หนีฟิกเกอร์เข้ามา
ฟิกเกอร์โยกชัวร์
เอ้ยข้างบน
อุ้ยโดนโดดสามมันอะ
มาหลอดมา
บุ้ง
ปิ่มมาก
โดน shutdown เลย
โอ้โหแต่ละคน
เตรียมตัว
เลือกแต่ละคนหน้าตายมากเมื่อกี้
หมายถึงใครมันใช่ไหม
เรา
อ๋อจ้า
เฮ้ยระวังนะ
ร่างของเรา
สุธีนา อย่าตาย
เอ้ยสวยสวยดี เราเลี้ยวไปเราเลี้ยวไปเอาดิเอาดิเราเลี้ยว
อีดอกมันอีนี่มาเก็บหมดปะเนี่ย
มาดีมาดี
อุ้ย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 อย่าอย่าอย่าสู้มันบ่ได้
มาดีมาดีมาดี
เอ้า
ดูเลือดเราดิจะตุยละ
มาดี
อุ้ยเจ็บอ่ะ
มาดี
เดี๋ยวรีเลือดเราไปช่วยนะ
เอาเราเลี้ยวมันหลุดเหรอเอาชัวร์เอาชัวร์แบบนี้ก็ชัวร์ดิครับ
อุ้ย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 
มาดิครับ มาดิครับแตกดิครับ
เราเลี้ยวไปไหน
ตายแล้ว
มาหลอดมา
มาเราเก่งอ่ะ
เข้า
เอามาหลอด
เออมาหลอด
มาเข้ามา
ดิมาหลอดเอามาหลอดดิ
มาหลอดเราแบกอ่ะ
สุดๆอ่ะ
ธรรมดา
กูไปทำอะไรตรงนี้
พอแล้วท็อป เอาจริงเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เราจะเอาธงมังกรเรายังไม่ได้สักตัวเลย
นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันจะเอาให้เอง
ต่อให้มันก่อน
อุ้ยอีดอก
เอ้า
โอ้ย
โอ้ย
เอ้า
ไซนิดมา
โอ้ย
เชื่อมด้วย
มันตีแรงอ่ะ
เชื่อมด้วย
เออสวยหมวย
ไอ้เร็วแอน
เฮ้ยสวย
เดี๋ยวเพื่อนมันจะมาซ้อนอีกนะระวังเด้อ เอาวะซุยละอีอี
โอ้
เฮ้ยไอ้มาหลอกไม่ตายเหรอ
ก็โหดอะครับ
ตายเลยละมั้ง เฮ้ยเราเอามังกรเฮ้ยอยู่ดีก็เดินลงน้ำไปแล้ว
เอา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 
เนี่ยเสียใจไม่รู้ เราน่าจะตีไม่ตายว่ะแพนด้าน่าจะไม่เห็นก่อน เราจะเอาต่อ
อ่ะลองเอ้ยมันมา
มันมาแล้ว
เอาแล้วแล้วพวกหล่อนมีจะสู้มันยังไงนี่
มันเห็น
เฮ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวไปเติม
เคลียร์กลางกัน
โอ้โหเลือด
มันรอลาดปะเนี่ย
คลิปบนเข้า
นี่
เฮ้ยน้ำมังกรเกี่ยว
ลืมเหยียบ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 
เฮ้ยมันต้องเก็บอะไรบ้างต้องเก็บเหรอ
เก็บแล้วจ้า
ไปเคลียร์บนแล้ว
โอ้ยไม่มีมานาเลย กลับก่อนกลับ
รอเรียกมาสิฉันกลัวกันแล้วฉันมีทอยแล้ว
อุ้ยมันมาอีกแล้วว่ะ
มา
เดี๋ยวกลับก่อนเด้อ
ข้างบน โดนแน่ไอ้หนุ่ม เฮ้ยเอาวะเอาวะสุธิดาอูอี
เอาแล้วจ้า
ขีบกลางอ่ะขีบกลางอ่ะเอาดิวิ่งไปเอาสักคนดิ
นี่นี่นี่
จะตายแล้ว
ลาก่อน
มาดิธนิต พอเวลา
อุ้ยเจ็บอ่ะ
เคลียร์กลางแปรบ
มันมีเพื่อนมาซ้อนว่ะ
ใจเย็นนะกันในบ้านก็ได้
มันมาเต็มเลยอ่ะ
เยอะเลย
กันในบ้านก็ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ตายตาย
เราต้องมีสมุดตัดเลือดว่ะ
เฮ้ยมากระโดดไหมอ่ะ
โอ้ย เออ บินมาเฉยเลย
เออ
เอากระโดดอีกคนแล้วว่
งงเอาเอาเอา
ระวังระวังรอเลี้ยวนะ
า งง
เอาเอาเอา
เฮ้ยเอาเรางงกันหมดแล้วเนี่ย
ป้อมบน
เอา
ป้อมบนของใครไม้เลี้ยวมาดิ
เดี๋ยวโดนไอ้บอกข้างล่างดิบอกข้างล่างดิ เอาบนเข้าด้วยดิ
เดี๋ยวปอไปกันบนให้
จะไปกันบนกันบนให้ไป
อย่าบวกสุดนะเดี๋ยวตายเด้อ
ก็แตกไปดีเราเรียกก็แตกไปดี
อุ้ยกันไม่ได้อ่ะมันแรงมากเลยอ่ะ
โอ้ยได้อยู่นะเนี่ย
โอ้ย
ก็มาดิครับ
มีเกาะมีเกาะนะ
ทำไมบ้านแตกเฮ้ยบ้านแตกมัน
เฮ้ย บ้าน เอามา
ไอ้นี่มันเล่นทีเผลอเหรอ
ซานิดนี่มันกวนจริง
ใจหายใจคว่ำ
สั้น
บ้านจะแตก มัวแต่คิวอยู่ กลัวทำไงเนี่ยไม่กล้าไปไหนเลยอ่ะ
กลัวเลย
บ้านแตกอ่ะ
นึกว่าเล่นเกมผีกลัวเฉยเลย
เมื่อไหร่คีบจะตาย
เอ้า
ๆอุ้ยมันเอา
พักมาตีบ้านจ้ะ
มันอยู่บน
บอกเลยว่าปาดแรงมากเฮ้ยมันจะปล่อยมังกรตรงกลางแน่เลย หรือล่าง เฮ้ยปล่อยล่างอ๋อแล้วมันมาปล่อยหน้าป้อมหมีก็ได้นะ
ปล่อยล่างเหรอ เออเดี๋ยวไปดูคลิป
สวยสวย thank you
เอามังกรมาเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
thank you
เออ
อะไรอ่ะเข้ามาดิ
ซะงั้น
กลัวคีบมากเลยอ่ะ ไล่คีบไปไกลๆ
ตรงกลางคลิปจะมาเราอะเหลือข้างล่างด้วย ไปข้างล่างกันได้
ตรงกลาง กลาง
เฮ้ยมันเอาท็อปเพื่อนเพื่อนเพื่อน
สู้สู้สู้เขาท็อป
โอ้โอ้ข้างบนมันมา
ไอ้หมวยไปไหนวะ
เออ
แล้วมันไม่มีคลิปไม่มีคลิป
หมวยไปไหนวะ
เราจะไล่คลิปไปไกลๆกลัวคลิปเข้าบ้าน
คลิปกลางจะมาคลิปกลางจะมา
มา
เอากลางเหรอ โอ้เน็ต
ข้างล่างเหลือรถคันหนึ่ง คลิปกลางมาคลิปกลางมา
เฮ้ยซานิดอยู่ข้างบน
แต่ว่ามันไม่มีคลิปนะ
อ๋อเออ
ต้องบวกแล้วต้องบวกแม่งเลยปะ
เอาดิเอาแม่งเลย
มานาหมด
อืม อืมอืมมาหลอดอืมมาหลอดจะมาหลอด ไอ้ตอนนี้
ตอนนี้มัน
มันทำ
มวย
จะเข้า
เวฟมา
มวยมวย
ไอ้ร่างระวังโดนแต่เคลียร์คลิปบนกันคลิปบนเข้า
คีบกลางก็เข้า
ทำได้อยู่
คลิปล่างก็เข้า เฮ้ยเคลียร์คลิปกลางตัวเดียวเอง
อยู่กลางก่อนอยู่กลางก่อน
เคลียร์บนหน่อย เกมอะไรวะนี่
เฮ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุด
เฮ้ย เฮ้ยมัน
เอามาลุด
หลุดมาข้าวดีกว่า
มาดิ
เฮ้ยระวังข้างบนนะ
มาดิ
ไปไปเร็ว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 
มาดิเอ้ยมาบวกดิ
มาแล้วจ้า
มาดิครับ มาดิครับ
หมวยไปข้างบนนะเดี๋ยวไปข้างล่าง
มาดิครับ
เอาสับคลิป
เอ้ยข้างหลัง ช่วยด้วย
สวยสวย เอ้ยอย่าให้ซานิมันตีบ้านเอ้ยลิงสวย
อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวย
เอ้ยไปจบทางแม่งเลยดิ
ช่วยด้วย
เอ้ยกันคลิป
เดี๋ยวปล่อยกันปล่อยกันปล่อยกัน
ซ้ายคนนึง นะครับ
เออเดี๋ยวปล่อยไปกับท็อปก็ได้ มาแล้วจ้า
ซานิดซานิด
ปล่อยมัน
แน่จริงก็มาดิคือ
จบได้ปะเนี่ย
ได้ได้
เฮ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากด้านบน
ตีป้อม
ป้อมก่อนตีป้อมก่อน
ตีป้อม
เอาอีกเอาอีก ได้อีกป้อมได้อีกป้อม
ปวดป่าเหรอเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
เอ้า
ถอยก่อน เฮ้
ได้ปะ
ไปทำคลิปขวาหนึ่งทำไมทับตายง่ายจังวะตัวละลายหายไปเลยอะ
ทำคลิป ไกลๆแบบ
เอามังกรไหม
เดี๋ยวทำคลิปแป๊บนึง
เดี๋ยวดันคลิปไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเอาข้างล่างก่อนนะ
ตอนนี้มันแรงจังวะ อุ้ยเขามากลาง เขาจะเอามังกรแน่เลยอ่ะ ให้มันก่อนไหมหรือไง
โอ้โห
ไปดูปะ ตุ๊ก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 ฆ่าร่างกันไหม เฮ้ยมันเอาอยู่ว่ะ
ใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอาดิเอาดิดิดิ
ก็ฆ่ามันดิ
เราที่ตาย
เฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยว
ครับ
ได้มังกรนะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว ไม่เป็นไรเราได้นี่
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
โอ้ยเน็ต
วู้ อุ้ยสโลมาก
ไปรับกันบนอยู่นะ
อุ้ยช่วยน้องด้วย
รับกันบนอยู่ใจเย็น
โอ้โหเน็ต
พี่นัทฆ่ามัน เลิศจบจบจบ
เอ้ยไปเอ้ยตีป้อมกลาง
โอ้ย
เน็ตสว่างมาก
นิ่งเลย
เราจะไปกลางเลยใช่ไหม
มาเลยมาเลย
กลางเลยกลางเลยมันตายหมด
วู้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 โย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 
ชนะเฉย
มาเราจะทำอะไรได้ฮะ
ก็มาดิครับ
อืม
มาดิมาดิครับโหค่ามาหลอดได้ตังค์60
ตาย
บาท
น้อยจัง
ชนะว่ะ
วู้ตีบ้านตีบ้าน
ปาดหนองปาดหนอง
ชนะเฉย
ชนะเฉย
ชนะเฉย